นี่มีสองถ้วย มีผักสดบักแตง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีเอ้ย กินข้าวแลงนี่ ข้าวฮ้อนๆ นี่มาเด้อ ทอดไข่ก็แซ่บอยู่ มา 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 มากินนำกัน ผักสด ทอดไข่ ขาดบ่ได้ ใส่ผงชูรส ผักผงชูรส มันเป็นผักกับแตง แซ่บเลย มีลาบปลา มีลาบปู มีแต่ลาบ มีแต่ปู มีแต่ปลา มาได้แอบตีเอ้ย มันข้าวแลง จักโมงเลยเขา
5 โมงกว่า 4 โมงกว่า
อันนั้น
โอ้ย มันเดิน
ให้กลางไปเดิน
5 โมงกว่า
มันเดินทางเดียว
อันอ่อน
ให้กลางเดินทาง เบิ่งเหมือนเอานิยายบ่ได้เนาะ กินเลย มันกรอบดีดีจ้ะ หมักผงชูรส ทอดไข่ๆ บางบ้านเขาปลูกเป็นหัวเลยเด้นี่ บ่ปลูกที่จัก ใกล้เขาบ่ได้หรอก มันที่หลาย ผักนี้ แตงนี้นะกินดีอยู่ดอก เป็นในเดียว หวานเนาะ แตงเขาเจ้า อันนี้คือบ่เห็นยุงเถาะ มื้อคือเห็นยุง
นอกไว้
คือมื้อละ มาตอนนี้เนี่ย มันเขาซ้ำน่ะ นี่บ่เห็นจักตัว จะจำคุยเอา จำบ่ติด คือมันก็ติดตัว มาแล้วสิบัดนี้ พวกว่าบ่เห็นยุงกำลังมาหรอก
เร็ว
มาเร็วกว่าแม่นบ่ มันมา ตอดตัดแล่นเลย ยิงมันนี้ปีกอ่ะ จะแล่นเลยจ้ะ
อืม
ยุงหลายแต่มันมาเหรอทำ แต่ว่าวัดหลายกว่านี้
อืม
กินดูๆมากินข้าวอย่างนี้จากมันข้าวมุ้ง
อืม
นี่ลาบปู แซ่บบ่ ทอดไข่แซ่บ ทอดไข่ใส่ผัดผงชูรส ไข่ขาดอะไรด้วยล่ะไข่ มาเด้อแอบพี่เอ้ย แซ่บอยู่ กินปูกินปลาบ้านนอกเนาะ น่ากินปูจะน่ากินปลา เพราะว่ายายกินของแข็งดีดี ยุงเลย มันตัวใหญ่ ว่าสิบ่มีบ่แม่นนี่ กินขาดูๆเอา ฝนบ่ตกก็ว่า อากาศร้อนเนาะ ฝนก็บ่ตก ตกตะวัน ว่าเขาว่าเขาผู้อื่นนี่บ่มันสิแม่นบ่ ไม่ต้องรีบแล้วมันจะติดคออาชีพอ่ะ เศร้าแถวอิ่มเด็ก แพ้น้ำมั้ง น้ำตาอิ่มแล้วไปแล้ว นางยายคนเดียว ยังไม่อิ่ม
อ่าแซ่บอยู่
แซ่บปะ แซ่บก็อิ่มไว้ค่ะ เออหมดเลย
โอ้
อันใดวะ <laughs> ไปยืนเบิ่งซื่อๆดิ เว้ยประวัติตาเป็นอย่างนี้งาน ตาลำตาจะบีอันบ่ได้ดอกตาบ่ดี
โอ้ได้กินเขาวละเกีย
อืมมาเด้อ มา
เอาแตงโมหน่อยมาให้ ปลูกใส่ไปเก็บมา อันนี้ยังต่อวัดต้นหมื่นต้นหมื่นบุญทางออกไปพุ่น
ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า อันแม่ง เก็บก่อนไปกิน
อืมบ่เป็นหยัง
อัน ว่างหันเรียน มือสิฝากไปชุมพรส่งไปชุมพร
ฝากไปน้ำไผ่
ไปเสนี่แล้วไอ้หน่อยมันตัง
เออ
แมง
เออ
เออ
ไปทำงานบ่ซุมื้อนี่
โอ้ยก็อยู่แต่บ้านนี่ละยายเลี้ยงแม่งอยู่บ้านนี่ละเฮ็ดนกก็แก๊กๆอยู่บ้านตลอดนั่นล่ะ
เตี้ยวานไปทำงาน
บ่ไปแต่พยาบาลพยาบาลแล้วเฮ็ดอยู่บ้านน้องการ
อืม
ไปกินกับหยังเขาแลง
กินข้าวกับลาบปู ลาบปูทอดไข่ มีสองอย่าง ลาบปูกับทอดไข่จ้ะ แซ่บอยู่เด้อล่ะมาเด้อเอ้ยเดี๋ยวยายก็อิ่มแล้ว ตาอิ่มแล้วออกไปแล้วตา เดี๋ยวยายคนเดียว ปิดกองเขาก่อน เขาว่าไม่ปิดกองข้าวเขาจะรักผัว ผู้เฒ่ามันว่า <laughs> เลยปิดกองเขาไว้ก่อน อืม อิ่มเรียบร้อย มาเด้อมาเด้อแซ่บอยู่ อิ่มแล้วบัดนี้ โอ้ ลาบปูกะแซ่บ ลาบปลากะแซ่บ มื้อเว็นกินลาบปลา ตอนเย็นกินลาบปู โอ้ มีแต่ปูกับปลานี่วะ ยายเนี่ย พรุ่งนี้ก็กินปลาอีกตัว อิ่มเหรอ แซ่บอยู่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ทักทาย ทักทายเท่านั้น อิ่มไป
อิ่มเหรอ
แซ่บบ่
แซ่บ
ส้ม
แซ่บ ลาบปู ก็ใส่ส้มเยอะ ส้มเยอะหลายมาแซ่บ กินบ่เบิดเลย ตากับยายนี่ยังเหลืออยู่ ขนาดคุยเอาเด้นี่ มาเด้อ มาเด้อ เอฟซีเอ้ย แต่ว่ายายอิ่มแล้ว ทอดไข่กะกรอบมันอยู่ แซ่บอยู่ ผักอันนี้มันผักกรอบ ผักผงชูรส ยายสิลงแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง
เดี๋ยว คนเบิ่งหลายอะ
แต่เอาเบิ่งหลายก็นั่งคุยก่อนก็ได้ สิฟ้าวไปไส เป็นมาตกกัน ว่าอากาศอื้อคือครึมๆ บ่แดดเด้ มันเป็นครึมๆ อยู่ ไม่แดด กินข้าวยังมาล้างมือเลย มื้อนี้ มื้อนี้บ่เป็นไร มื้อนี้มันนี่อยู่ เดี๋ยวไปล้าง มาเด้อ มาเด้อ ยายอิ่มแล้ว ลาบปูก็อร่อย ออปูไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ยามนั้นก็ออกมาเฮ็ดกิน
เบิดไปแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เก็บมาให้ไหม
ไปซั่นไหนไปหามา คนไกลหา มาตำแล้วก็ออไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ ยามสิกินก็มาแช่น้ำ ให้มันแข็งออก ให้มันอ่อน แล้วก็มาเฮ็ดกิน อ่อมก็ได้ ลาบก็ได้ แล้วแต่อยาก มื้อนี้ยายว่าสิอ่อม บ่อ่อม ตาว่าลาบกิน ก็เลยลาบ กับทอดไข่ ใส่ผักผงชูรส แตงสด มีผักกินอยู่ มื้อนี้กินข้าวเหนียว วันนี้กินเหนียว ไม่ได้กินเจ้า นึ่งข้าวฮ้อนๆ ให้กินนี่ แซ่บอยู่เด้ล่ะ อาหารบ้านนาเนาะ กินส่ำนี้แหละ บ้านนอกบ้านนา กินปลาแหน่ ปูแหน่ อยากเนื้อหมูก็ไปซื้อมากิน บ่อยากก็บ่กิน เนื้อหมูก็กินเรื่อยอยู่ แซ่บอยู่เด้ล่ะ มีปลากินปลาบ่ต้องไปซื้อเขายาก ซื้อเขาก็แพง เบิดเงินพร้อม
พายุสิมาพรุ่งนี้พายุของอื่น
เออพายุเข้ามื้ออื่น
7 8 9ฮอดเวียดนามพายุนะ
บ่อยากให้มันเข้าดอกกำลังเข้ากำลังนั่นก้มเขามันสิบ่ได้เกี่ยวง่ายดินมันเละอ้าวยายจะลงแล้วเด้อนี่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งยายสวัสดีจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่บ๊ายบาย